ครับเรามาเอา กระบองเพชรกระบองเพชรนะครับ ไปทำ อ่าไม้เป็นไม้ประดับ
วิจัย
นะครับ ไปศึกไปทำแหล่งเรียนรู้ อ่าเป็นพืชในท้องถิ่นของเรานี่แหละครับ นะครับ
เป็นไม้เศรษฐกิจ
เป็นไม้เศรษฐกิจทุกวันนี้กระบองเพชรกำลังเป็นไม้เศรษฐเศรษฐกิจแล้วก็เป็นที่นิยมของ อ่าคนรุ่นใหม่นะครับ อันนี้ครับสามารถนำไปทำสวนได้จัดสวนได้ครับผมอ่ะ
ไม้ประดับใช่ไหม
ครับผมติดตามตอนต่อไปครับ
อ่าฟรีบ่
ท่านพระมหาสมปองท่านยังไปประดับหน้าเวทีที่ท่านเทศเลย
นานเห็นบ่
นะครับ ครับผม
ใครสนใจ
ใครสนใจเชิญครับ
ฟรี
ฟรีเจ้าของท่านบอกว่า
อนุญาต
มาเอาให้หมดเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
นะครับ <laughs> ครับครับผม
ไม่ได้ลาก
เอาเป็นไม้ประดับครับ
โอ้สวย
ไม่ตายครับ
ไม่ตาย
ไม่ตาย อันนี้เป็นไม้ประดับ
เอาฟรีเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้าของรับพี่เนาะ
แมน เป็นไม้เศรษฐกิจ
ตลาด
กำลังนิยมพญาสั้น โอ้ งามงามงาม
อันนี้งาม
เออ งาม มัน มันแตกออกจากอันนี้ เงามัน งามแฮง
เดี๋ยวเมื่อกี้เรื่องแค่
โอ้ ใหญ่แห้ง ใหญ่มันใหญ่นั่น ต้นนี้ใหญ่นั่นนาย เออ
เอามันขึ้นจักสองสามอันไม่ดี
เออ ให้มันคือแตกน้ำกันน่ะบ่
งาน
โอ้ โอ้ ค่ะมันตรงเลยมันบ่สวยบ่
มันบ่สวยจักขึ้นจักแซมกันจักสองสามอันน่ะนะ
เออ มันโจดโหลดแม่นบ่ค่ะอันเดียว อืม
เออเออหามเอ้ย
ระวัง ระวัง งามงาม สองอัน
ไว้ได้หนาโรงเรียนเลยนี่
ระวังค่อยๆ ค่อยๆ กระบองเพชรเนี่ย
อันนี้สวยงามไหมครับ
โอ้ อันนี้งามมากเลย
สวยงามมาก
สวยงาม สวยงาม ใหญ่แห้ง
งามนะ
มันใหญ่
อืม
หลาดหลาดเลยเธอนี่ เออ นั่นน่ะ
นี่วะ
บอเออ
นี่วะ
แม่นบอกอเดียวกันบอ
บอ
โอ้ย
แยกใครแยกมัน
โอ้ย ต้องหาก้อทีมัน
นี่นี่อันนี้ งามเลยอันนี้
อืม เออ เขาก็เลือกเอาเด้อพี่น้อง มันมีให้เลือก มันหลายโพด โพดโพโลตัด โอ้ น้ำมัน น้ำมันดัง
น้ำ
เพิ่นสิเอาไปจัดสวนหย่อม โอ้โห สวยละ สวยงาม โอ้ สมพ่อเขาเอิ้นกระบองเพชรเนาะ
กระบอก
เออ รูปกระบองได้เด้อ รูปกระบองที่เราเอามาตี
ผู้ใดล่ะ
จากละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับเอาวันนี้เป็นทำไม้ประดับจัดสวนครับ
โอ้ย ใช่ไหมเนาะค่ะ
ตัดเอาเลยไม่ได้ขุด
มันก็เป็นหนอออกตัวนาย
เดี๋ยวอันนี้เขาหน้าโรงเรียนเลยเนี่ย
อืม
เอาจากกันได้ไหม
งามคักงามแน่เด้อพี่น้องเอ้ย งามแฮง
เปิด
โอ้ โอ้ งามงามงาม คน คนต้องซ้ำซองเด้อในการตัด
เอาห่วย
โอ้ยระวังระวัง
โอ้ย ขาดซ้ำ
<laughs>
เสียราคาเลยนี่
บ่ มันบินเนี่ยเนาะ
ดิน เปิดคิดถึงแล้วเอามีดขอมา
แมน โอ้
งามเลย
งามงาม เป็นครูเป็นครูเลย
จริง
เราจะได้มี
มีขอนี่ตัดได้ดีฮะ
เราจะได้มีเพชร
ครับมีเพชรนิลจินดาแล้วเราจะถูกหวยครับวันนี้
อืม เราจะถูกรางวัลที่หนึ่ง เพราะว่าเรามาเอาเพชร โอ้ย ยางงามเลยบัด
เล็กหน่อยจะเรียนต่ำนะ
สวยงามอลังการ ตัดเอาแล้ว
เอาไปเสียบที่ซื้อมันก็เป็น
กินหมดหรือยังไอ้อุ่น
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
เดี๋ยวเอาเหงาให้เพื่อข่อยน้ำเด้อสนะ
ไม่จับหนูก็ได้
กระยานโลด
โอ้เห็นบ่ มีแต่อันงามๆไออุ่นเอ้ยไปปลูกหลายๆเด้อลูกโอ้ย
แม่นอน แม่นอน
นี่ผม
อืมสวยสวย
งาม
เอาจะส่วนยอมไหมเออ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 
ให้หยังมองให้มันอ้ออ้ออ้อมันก็ได้ยิน
มันแทงมือลูก
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
พ่อพ่อพ่ออ่ะอ่ะ
หลายแล้วบ่ทั้งหมด
ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเสียไปจัดสวนยอม
โอ้คือกันพี่ นี่ต้นนี้ได้มันเกิดคู่กัน
กระบองเพชรสวยงามอลามตา
มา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 นี่ซับเสื้อข่อยนะ
เอ๊ะ
ซับให้แน่ซับให้แน่
ไปลูกไป
เอ๊ะอันนี้เขาใครให้เจ้าบ่ เอาเขาคอยเอาขึ้นมาบ่นี่
อืม
โอ้งามค่ะใช้เจ้าเจ้าไหน
นี่สองอันนี่ได้บ่นี่
เอา ได้ตัวแต่ว่าบ่ได้เกิดคู่กันได้พี่อุ้ม
มันไปเดี๋ยวคู่กันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่งามจังงั้นพี่อุ้มโอ้ยอันนี้งามเลย
เออเออ
เอออันนี้เอามา
มา
นี่หยัง
เสียงหมาห้องหรือเสียงคนห้อง
ข่อยแดดแต่ไหนเนาะ
อืม
นี่งามเลยพี่อุ้ม
เออมามา
อืม โอ้งามงามงามแห้งอุ้ม สวยงาม เอามาสิไปจัดสวนยอมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป
อันนี้ก็งามเลยปลูกใส่กระถางนี่
งามงามงาม